โลกาไม่ปรารถนาใครเกิน รักหนักอก จนเก็บเอาไว้ ไม่ไหว
วันนี้น้องนุ่นเสียงแห้ง
ต้องบอกให้รู้
หอมเก่งเหลือเกิน ไอ้นุ่มหอมเก่งนี่เลยเนี่ย
จริง
หอมนี่เลยหอมนี่เลย
พอ
หอมบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
แล้วเบื่อแม่ โอเค พ่อ
อันนี้ยังไงเนี่ย
พ่ออันนี้หนูเอง
เอาแล้วสรุปคือยังไงเนี่ยมันคือว่าไอ้หนู
หนูเป็นกมลเอง
อ้าวน้อง
อยู่ในนี้เหรอลูก
น้องชาย
ครับ
โกมิน
ไอ้
โกมิน
จบเลยนี้
เป็นไงบ้างน้องชายสบายดีหรือเปล่า
สบายดีพุทธเจ้าค่ะ
จะเดินไปถีบก็ไม่ทันแล้ว
ไม่ได้ลูกเราเป็นลูกผู้หญิง
โอเค
เป็นลูกผู้หญิงลูก
อ่ะแล้วเอาไงเนี่ยทีนี้มึงจะเอาไงเนี่ย
เจ้าตาเราจะทำยังไงกันดีอะ
อะไร
เอาไงมึงจะเอาไงเนี่ย
ฟื้นมาแล้ว
เอามันก็ต้องไม่เหมือนเดิมดิ
สลับอยากให้เป็นเหมือนเดิม
เออ
อ่ะนั่งท่องคาถาใหม่
อีกแล้วเหรอ
มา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 ลูก
รีบเปลี่ยนเลยพระเจ้าตาเดี๋ยวไปเห็นอะไรตาอะไรเข้าเนี่ยมันมันไม่ได้เลย
เฮ้ย
เออ
มันไม่ได้เลย
ว่าไง
ไอ้หนูเอาให้คุ้มลูกนานๆที
จะเปลี่ยนไหมเอาไง
เดี๋ยวพ่อเสร็จแม่ ไหนๆก็อยู่ในร่างของปิ่นกมลแล้ว กับฉัน ขอดูของหน่อย
เอาเลยลูก
เช็คเช็คเช็คก่อน
ดูว่ามีพระหรือเปล่าผู้เจ้าค่ะ
เลือดพ่อมันแรงเว้ย
เออเฮ้ยดูไม่ได้นะ ดูไม่ได้
อ้าว
ห้ามดูดูไม่ได้
ทำไมอะก็อยู่ในร่างนี้แล้วอะ
มันเป็นจุดที่ไม่สมควรดูไม่ห้ามลูกเต้าของเรา
กำไรลูกกำไรทั้งนั้นเลย
มันเป็นสิทธิ์ของเขามหาบพิตรใจเย็น
ไอ้ดูลูกมันจะดูลูก
เอาเลยลูกชาย เต็มที่เอาเลย
ไอ้จับเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไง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 
สามร้อยซีซีขั้นต่ำ
โอ้โห ไอ้ไอ้ไอ้ลามก
โอ้แล้วมันบักแตงโม
เฮ้ย
โอ้แล้วมันบักสมโอ
นี่
โอ้แล้วกูเป็นบักพร้าว น้ำหอม
ไอ้ลามก ไอ้หนูมานี่ลูกมานี่มานี่
อย่าทะลึ่งนี่
มานี่ลูก
อะไรพ่อ
เดี๋ยวพ่อขอดูมั้ง
พ่อจะบ้าเหรอเราเป็นผู้หญิงนะ
ก็ไอ้หนูดูไม่ได้พ่อดูแทนได้ไงลูก
เอาพ่อจะดูอะไร
ไอ้หนูปิดตาก็ดูพ่อดูก่อนพ่อขอดูก่อน
พ่อดู
เมื่อกี้มันดูของหนูพ่อขอดูของมันมั้ง ขอดูก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
สามร้อยสี่
สามร้อยสี่
ทางนี้ก็สามเหมือนกัน
สามร้อย
สามเซนลูก
โธ่
หายใจก็หลุดแล้วลูก
อย่า อะไรอย่าไปเล่นงี้เลย เดี๋ยวไอ้นุมันเขินเอา
ชีวิตสิ้นหวังเหลือเกิน
น้อยขนาดนั้นไม่เด็ดทิ้ง
เฮ้ยอะไรเฮ้ยกูเป็นผู้หญิง
อะไรอะไร
ตั้งใจตั้งใจ นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา คนตา
อะไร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 คนใต้จะกินอะไรมันจะประกวดร้องเพลงอ่ะ
นึกถึงหลวงปู่ทวดเหยียบใจ
มึงไม่ต้อง มึงเข้าท้องให้ดีเดี๋ยวกูจะเหยียบหน้ามึงเนี่ย เร็ว
อนันตปัตเองพระเจ้าค่ะ
ใจร้ายให้โชว์เสียงหน่อยก็ไม่ได้ อนันตปัจจเยอนันตเกเกนาอปัจจยาอปติเกเกคืออปติโท อปติเกิดเกิดเกิด เพียงเพียงสลับร่างคืนสู่ร่างเดิมลูกเอ้ย เอาเอาไป
ใช่แล้วล่ะ
โกมิน
ใช่หรือยัง ใช่ยังลูก ไอ้หนูกลับมายัง
โกมิน
ใครอะ ยังไงล่ะ
ใครวะ
โกมิน
สิโรราบกาบกลมประนม ก่อน ไหว้ครูมอน ที่อยู่ไกล ในห้องสา
เหินเหินเหิน
มีไมเคิลด้วย
มีเสียงเหินอย่างนี้ด้วย
ลิเกไมเคิล
ผู้ประดิษฐ์คิดเพลงไว้ ให้ลือชา
เสียงคุ้นๆมากเลยลูก
เหมือนต้องเหินเนี่ย
ส่งสำเนียงเสียงภาษา ของเรา เมง
หิวไงเล่า ลามัน
ซูดซูดไงซูดซูด
นี่ใครเนี่ย
ฮะ
นี่ใครเนี่ย
ลุงฟ้า
เดี๋ยวลองพูดเดียวดิเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อุ้ย ไม่มีไปไหนเลยเดี๋ยวอย่างเดียวเลยชีวิตนี้
ไม่เอาลุงฟ้าดินี่ลุงฟ้าเนี่ย
ถ้านี่เป็นลุงฟ้า แล้วนี่เป็นใครกันล่ะ เอ้าตาลอยเชียว
ไม่มีฝนฝนตกแล้วฝนตกแล้ว มี
ฝนจงหยุดบัดเดี๋ยวนี้เพียง
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลย
ยักหน้าแล้ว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 
เดี๋ยวสิ
ไม่คนพิสมัยยักหน้าแล้ว
พระเจ้าค่ะ ลุงฟ้าไม่เอา
อนัตตปัจเจเยอปติเทเทนาอปัจเจยาอปติเทเทคืออปติโทอปติกึดกึดกึด เพียง กระดูกจะเคลื่อนแล้วกูเนี่ย
เท่านี้แหละ ใช่ไหม
ใช่ไหมเนี่ย
เฮฮัชชา ลิเกแสดงแล้วมั้ยจ๊ะ
โอ้ยวันนี้ได้ เอ้ยนี่ใช่แน่ๆใช่เลยเนี่ย
นี่ใครอ่ะ
แม่
แม่ไหน
ไหม
นี่คุณพิสมัยเหรอเนี่ย
ใช่
ไม่แปลกเลยพอขึ้นเสียงลิเกยืนกันหมด
เออแล้วทำไมมามาเข้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทำไมกูจะเข้าไม่ได้อ่ะกูเข้าได้หมดทุกคนน่ะถ้ากูต้องการน่ะ มึงจะมายิ่งใหญ่กว่ากูได้ยังไง
แล้วแกไม่นอนไงแกน่าจะนอนได้แล้ว
โอ้
ต้องนอนแล้วเวลาเนี้ยเวลานอนแกเนี่ย
มึงจะมาบ่นอะไรมากมายบ่นแม่งแต่กูอะ
แม่มึงไม่ต้อง
ฮะ
เจแม่งมาเป็นเยอะแยะเฮียแม่งใช้แต่กู เวฝนก็ตกกูจะเก็บเวทียังไงเนี่ย
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เขาแม่ไหม นี่ใครอะ
ศักดิ์ชัยไง
เฮ้ย นั่นนึกเหรอเนี่ย
แม่ง
มึงก็ไม่ต้องไปมึงก็อยู่บ้าน
บ่นแต่กูโธ่มึงก็เลยไม่ต้องไปเตะแม่งเลย
เฮ้ยนะ
แม่งวัน
จะเตะตะพื้น
วันไหนแม่งแกล้งฟิลขาดแม่ง กูแม่งระเบิดแม่งเลยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยอันนี้ใช่อันนี้อันนี้ใช่
แม่ง
ระเบิดระเบิดคำนี้ใช่
พูดต้องหน้าไม่มองด้วย
เออเออเออ
ไม่กล้ามองไงมองโดนด่าไง พูดกับคนอยู่ข้างๆวันไหนแกล้งเตะแม่ง
นี่มึงฟังเอาไว้นะ
เออเตะเตะ
กูระเบิด
ยังระเบิด
กูระเบิดแม่งเลยนะว่า อืมอืมอืมเออเดี๋ยวจะเตะเข้าเนี่ยเออเออเนี่ย แหมถ้าเป็นเออเออเออเตะแม่งเลยมั้ง
มึงอะเป็นแค่เจ้าของกระท่อมกูนะคนเจ้าของแผ่นดิน จำเอาไว้ด้วย
กูกูไม่อยู่ก็ได้กูก็มีตังค์ทำไม กูไม่อยู่กับมึงก็ได้ กูมีรถมอเตอร์ไซค์เงินสดด้วย
โอ้โห เนี่ยแกแกไม่สมควรแอคเลยนะมอไซค์เงินสดเนี่ย
แม่งพูดงี้เครียดกินเย็นๆดีกว่า
เออ นี่ตัวจริงหรือว่าจีบเย็น
แม่
เตะแม่งเลย
แม่
อะไร
แม่ก็อย่าไปว่าเขามากดิ
มึงก็เข้าเนี่ยมึงก็เป็นอย่างเงี้ยมึงก็เข้าข้างแต่มันเนี่ย
ก็เขานั่งไปกับฉันแกก็สบายแล้วแกจะไปโวยวายใส่เขาทำไมล่ะ
เนี่ยกูเตะตรงกระหือนี่แหละ
ๆกูไม่เห็นเตะสักทีกูเห็นอือหืออยู่นั่น
กูรู้แล้วกูก็ดูตั้งนานแล้ว
มีตังมีตัง
กูมีตังค์นะแม่ไม่รู้จะตังค์ไปทำอะไรด้วย แดกเหล้าไม่ให้หมดเลย
เอาไม่ให้เมียสักหน่อยแล้วไงล่ะพ่อ
ไม่ใช่เย็นๆเหรอ
ไม่ใช่กรอกเย็นๆเอาไว้
ทุ่มเทจริงๆชีวิตนี้
ตาไม่ต้องเอาออกแล้วเอาไปงี้แหละ
ไม่เอาด้วย
เออ
ไม่คืนร่างด้วย
ไม่คืนละ
เอาไว้อย่างนี้แล้วกัน สนุกดีแล้วเดี๋ยวไว้ภาคสองค่อยคืนร่างเดิมแล้วกันสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาทำการแสดงแล้วจ้า